รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัปดาห์ที่ผ่านมาของ Dance Your Fat Off Season สอง กว่า เจ็ด สัปดาห์ ที่น้อง ๆ ผู้เข้าแข่งขันของเราต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจในการเต้นและลดน้ำหนัก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็คุ้มค่าสุด ๆ ค่ะ เพราะว่าผลการตรวจสุขภาพล่าสุดออกมา ส่วนใหญ่ต่างหายจากโรคที่เป็นอยู่ ไม่มีโรคไหนที่น่าเป็นห่วงสำหรับพวกเขาอีกต่อไป แต่สำหรับการเต้นกับโจทย์เพลงลาตินลาติโนถือว่าเป็นงานหนักสำหรับพวกเขาจริง ๆ ค่ะ เพราะทุกคนต้องเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมด และคนที่ต้องยุติการเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไปก็ได้แก่น้องเล็กของบ้าน ไมเคิลสิริพัฒน์หล่อธารากูล ไมเคิลนั้นลดน้ำหนักได้น้อยค่ะ จึงทำให้คะแนนรวมไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาได้อยู่ต่อเพื่อเต้นเปลี่ยนชีวิตกับเราค่ะ
Get up and move it, honey. Put on your leather shoes. Go get it on the money. Come on and shake it, booty. It's time to take a chance. Keep moving closer to me. Tell me, baby, don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance? Don't you wanna dance?
เย้ และนี่คือรายการ Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตซีซั่นสอง แน่นอนครับวันนี้เรามาพร้อมกับผู้เข้าแข่งขันทั้งหกคนสุดท้าย เริ่มกันที่คนแรกเลยดีกว่า ชายหนุ่มที่มาพร้อมกับทรงผมแอฟโรเขาบอกว่าเรื่องการเต้นเขาเด้งไม่แพ้ผู้ใดและนี่คือหนูหนึ่ง
Stays in Ibiza.
โยโยโย คนที่สอง หนุ่มอีสานหัวใจรักการเต้นเขาบอกเสมอว่าถึงแม้อายุจะเยอะแต่ก็เลอะด้วยประสบการณ์นะจ๊ะครูกบ โยโยโย โอ้ คนต่อมา สาวลีลาร้อนแรงเขาบอกว่าถึงแม้ความเซ็กซี่จะมีน้อยแต่ว่าท่ายากนะเธอเยอะและนี่คือแพตตี้ อ่าอ่า ต่อมาคนที่สี่ครับ หนุ่มหน้าใสหัวใจหล่อมากและฉายาที่แฟนเขาเรียกของเขานะฮะ เจ้าห่วงยางแต่วันนี้เขาอยากจะบอกกับแฟนของเขาว่าถึงห่วงยางจะมีรูแต่ว่าห่วงยูนะมีเองนะจ๊ะ และนี่คือโค้ช yeah คนที่ห้ากันเลยดีกว่าชายหนุ่มที่พกความสามารถมาล้นพ้นนะฮะวาดรูปก็เป็นเต้นก็ได้แถมเป็นชายแท้ๆแต่ที่แย่มีเมียกับลูกแล้วอ่ะ และนี่คือปริ้นปริ้น เอ้ย คนสุดท้ายสาวมากอารมณ์ขัน มาเพราะความมั่นใจและสัดส่วนของเธอ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า ไม่ใช่สัดส่วนของเธอที่แท้จริงแต่ว่าเป็นความจริงในใจที่เธออยากจะได้ น้องเหมียว เฮ้เฮ้เฮ้เออเออเออ ส่งเสียงหน่อยเร็ว และนี่คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหกคนสุดท้าย
What happens in Ibiza stays in Ibiza.
และตอนนี้ขอต้อนรับพิธีกรสาวสวยฝีปากกล้า ที่สำคัญเธอสวยและเธอโสดคุณกะละแมพชรศรีเบญจมา
What happens in Ibiza stays in Ibiza.
เฮ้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  เช่
คุณผู้ชมคะ วันนี้แน่นอนค่ะว่า Dance Your Fat Off ของเรา มันแน่นอน เพราะวันนี้ธีมของเราก็คือ ปาร์ตี้มีเฮ และวันนี้ขอบคุณดีเจของเราค่ะที่มาสร้างความบันเทิงในวันนี้นะคะดีเจเกตกฤษกรภูมิรักษ์ เดี๋ยวกลับมาค่ะว่าปาร์ตี้นี้จะร้อนแรงแค่ไหน ใน Dance Your Fat Off เต้นเปลี่ยนชีวิตซีซั่นสอง พวกคุณปาร์ตี้กันบ่อยไหม
ปาร์ตี้คืออะไรอะคะ
โอ้
I'm glad you came. I'm glad you came.
ชาอูหลง ที พลัส Fisherman Friend True Move H สี่ จี แอล ที ดี สาม จี Plus และ Wi-Fi